ลองวะ ขึ้นข้างบนเลยน้องชาย
อาเพลงขึ้นมา
สวัสดีครับชูทรัพย์ วันนี้สบายสบายพี่วัฒนะ
โอ้โห ชูทรัพย์ ชูทรัพย์เล็กเหรอ
ชูทรัพย์ไปเลยครับ
ชูทรัพย์เฉยๆ
ฮะชูทรัพย์อะไรนะ
ชูทรัพย์เฉย
เป็นไงบ้างน้องชายวันนี้มาร่างกายดีไหม
ก็ดีครับตั้ง
แพ้กี่ไฟต์มาแจ้งเกิดวันนี้เนี่ย
ก็สองไฟ
สองไฟต์นะล่าสุดต่อยวันใช่ไหม
ชูทรัพย์
ไอ้รางวัลที่ให้บนเวทีไม่ได้นะ
นิสิตปาก
สสละชีพ
พนังนะสิทธิ์ปากพนัง
เข้าใจป่ะไม่ได้นะ ต้องเข้าใจนะ ต้องเข้าใจว่ามันนอกรอบมาแทนครบรอบว่า
อ๋อ นอกรอบใช่ไหมพี่สิทธิ์
อันนี้มันนอกรอบมาแทนให้เขา
นอกรอบ
มาแทนต่อยครบรอบ
โอ้ยมาแทนต่อยนอกรอบด้วยวันนี้ชูทรัพย์ส.สละชีพชนะนอกยกไหนเนี่ย
อ๋อ
น่าจะยกสี่ครับ
ยกสี่ ยกสี่
ปลายยกอย่างงี้
ไปโดนเลย
ไปทำอะไรเขา
ไปน็อกยังไงอ่ะไปน็อกไง
น้องเขาก็เริ่มแผ่วแล้วครับก็เลยต่อยท้องต่อยหน้าเลยครับ
ต่อยท้อง
อาการเขาไม่ดีก็เลยเดินขู่ครับ
เดินขู่แล้วก็ยังไง
ก็ ฮุกแล้วก็ลงขาเขา
เตะขาคือหลอกต่อยหมัดก่อนแล้วก็ลงขา โอ้โหวันนี้เป็นไงบ้างวันนี้โอเคไหมวันนี้
ก็โอเคครับแต่ต่อย
ฮะ
ไม่แตกครับหมอ
แต่มันง้างไปเต็มที่
แตกไหมคุณหมอคุณหมอดู
ไม่แตกไม่แตกไม่แตกโอเค
ไม่แตกครับหมอบวมแค่บวมมาหมอ
โอเคใช้ได้
คุณหมอคณิตมาดูไม่แตกแต่โดนฟันอยู่โดนฟันอยู่แต่ว่าไม่แตกใช่ไหมไอ้จังหวะฮะเมาไหม
เมาครับ
โอ้โดนฟันเต็มๆเลยนะนี่ถ้าเกิดมาไม่ดีนี่เรียบร้อยไหมเนี่ยชูทรัพย์ฮะ
โดนเต็มๆเลยครับ น่าจะโดนตรงนี้ด้วยครับก็เลยฟื้นเลยครับ
โอ้ โหจุดสลบด้วยนะแต่โชคดีที่มาเต็มเหนียวเลยใช่ไหม รู้ตัวกี่วันนะ
ก็มีรายการก็วันนี้แหละครับเขาก็เรียกมาแทน
อ๋อมีรายการอยู่แล้วแต่นอกรอบใช่ไหม นอกรอบมวยรอบไปนะเอาล่ะครับผมวันนี้
สุดท้ายนี้ฝากขอบคุณ
เอา
FC หน่อยครับผม
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับเราก็ทำได้แล้วครับ
โอ้โห
แจ้งเกินแล้วครับ
โอเคครับ
โอ้โห
นี่หลังเกมไม่ใช่ชูทรัพย์นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ